หมอกฤตไทเจ้าของเพจสู้ดิวะเสียชีวิตแล้วหลังป่วยมะเร็งปอด วันนี้ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอกฤตไทธนสมบัติกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี อาจารย์แพทย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดเสียชีวิตแล้วโดย เฟซบุ๊ก ไทยพัฒนสมบัติกุลคุณพ่อของคุณหมอกฤตไทได้โพสต์ภาพลูกชายซึ่งจากไปเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพร้อมข้อความว่าเดินทางปลอดภัยครับลูกชาย แฮชแท็กสู้ดิวะ โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความอาลัยและแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาหมอกฤตไทได้อัปเดตอาการป่วยของตัวเองโดยระบุข้อความว่าผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลยครับ ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้า จากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ ณ ตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วงที่ผ่านมาครับ ขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจครับก่อนหน้านี้มีคนบนโลกออนไลน์รู้จักหมอกฤตไทที่บอกเล่าเรื่องราวอาการป่วยมะเร็งปอดของตัวเองผ่านเฟซบุ๊กหมอกฤตไท ธนสมบัติกุลและเพจสู้ดิวะในวัย ยี่สิบแปด ปี โดยหมอไทยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแต่กลับป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่ ซึ่งทำให้ผู้คนในสังคมรู้จักและหันมาใส่ใจเรื่องของโรคมะเร็งมากขึ้น